หืม นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฉันได้ยินมาว่านั่นคือผู้ถือครองพิษทั้งห้านะ มีเพียงนายคนเดียวที่ยังไม่ทำสัญญาเลือดและการป้องกันของนายยังสูงที่สุดในกลุ่ม แม้ว่าการใช้แมงมุมเป็นเกราะป้องกันนั้นจะฟังดูไร้สาระ อย่างไรก็ตามเส้นทางการวิวัฒนาการของแมงมุมลายสีเทานั้น มีเส้นทางวิวัฒนาการของการเป็นโล่เนื้อ และวัสดุในการวิวัฒนาการยังหาง่ายอีกด้วย การโจมตีที่แข็งแกร่ง การเสริมพลังที่แข็งแกร่ง การป้องกันที่แข็งแกร่ง เราให้แมงมุมหรือเจ้าตัวเล็กนี่ทำสัญญาแล้วพยายามทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่ฉันจะได้รับพลังวิญญาณที่มากขึ้นไปอีก นอกจากนี้พลังวิญญาณก็ยังได้จากดาซี่และอาเฉิง ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานฉันก็จะทำสัญญากับดัมบี้ ฉันไม่น่ารีบอัปเกรดคุณภาพของดัมบี้เร็วขนาดนั้นเลย การอัปเกรดนั้นเจ๊งไปชั่วขณะ แต่พลังวิญญาณที่จำเป็นนั้นยากเกินกว่าที่จะสะสมให้เพียงพอ สวัสดีตอนเช้าขวัญขวัญ เจ้านายตัวน้อย สวัสดีตอนเช้า เจ้านายตัวน้อยงั้นหรอ ส่วนมากผู้หญิงคนนี้ชอบเรียกฉันว่าอาจารย์เกา ไม่ถูกต้อง นี่มันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ บอสตัวน้อย พวกเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮ่าฮ่าก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮ่าฮ่าเจ้านายตัวน้อย มีคนเข้ามาถามฉันมากมายเมื่อเร็วๆนี้ และแขกเหล่านั้นก็เข้ามาถามหาคุณ ถึงแม้ว่าฉันได้บอกพวกเขาไปแล้วว่าคุณไม่ว่าง แต่พวกเขานั้นก็ยังยืนกรานที่จะรอ แต่สิ่งนี้ฉันทำแทนคุณไม่ได้ คุณต้องเข้าไปทำด้วยตัวคุณเอง <laughs> วันนี้ฉันว่างนะ มาค่อยๆพูดจากันเถอะนะ ฮ่าฮ่า นี่คงไม่ยากสำหรับคุณใช่ไหม ช่วยไปเตรียมวัสดุเหล่านี้ก่อนสิ ฉันจะเลี้ยงชานมคุณภายหลังเพื่อเป็นการไถ่โทษละกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึ ฮ่า ห้องปฏิบัติการ ไม่ต้องกังวลต่อจากนี้มาเป็นคู่หูของฉัน ฉันจะให้บ้านที่อบอุ่นแก่นาย ตกลงไหม ฉันตกลง เรามาเริ่มขั้นตอนการวิวัฒนาการกันต่อเถอะนะ เสร็จแล้ว ร่างกายของนายเป็นสีเทา และนายก็เป็นแมงมุมด่างสีเทา สายพันธุ์ที่จะพัฒนาคือแมงมุมหุ้มเกราะสีเทา นายกับอาเฉิงและอาใบ้ พวกเขาเหล่านั้นต่างก็มีคำขึ้นต้นชื่อว่าคำว่าอา งั้นฉันจะเรียกนายว่าอาบิ่นละกัน นายเห็นไหม นี่คือยาวิวัฒนาการที่ฉันเตรียมมาอย่างดี ตราบใดที่นายแช่มัน นายก็จะแข็งแกร่งขึ้น อึ มันเจ็บจังเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดที่อาบิ่นกำลังเผชิญในการถ่ายทอดจิตวิญญาณอยู่งั้นเหรอ ไม่เอาน่าตัวฉัน ความเจ็บปวดนี่เป็นหนทางเดียวที่จะแข็งแกร่งขึ้น เราทำได้แค่แบกรับมันด้วยตัวเอง ฮือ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 เจ้านายตัวน้อย เจ้านายตัวน้อย หือ เจ้านายมีลูกค้ามาแล้ว รู้ไหมลูกค้ารายนี้ดูรวยมากเลยนะ คุณคงรู้นะว่าจะต้องทำยังไง โอ้ เดี๋ยวฉันตามไป ฉันมีหนึ่งปากที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมา แล้วแถมต้องให้ฉันป้อนเดี๋ยวนี้เลย ได้เวลาทำเงินซะแล้วสิ หือ น่าสนใจ มันคือสัตว์อสูรระดับผู้นำสินะ